องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตร่วมแข่งขันฟุตบอลการกุศลทีม VIP ภูเก็ตปะทะทีมดาราภูเก็ตซูเปอร์สตาร์ซ็อกเกอร์แชมเปี้ยนชิพ 2014 เมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2557 เวลา 18 นาฬิกาที่สนามกีฬาสุรกุลอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนายไพบูลย์อุปติสิงห์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตได้กล่าวรายงานในพิธีเปิดการแข่งขันฟุตบอลการกุศลภูเก็ตซูเปอร์สตาร์ซ็อกเกอร์แชมเปี้ยนชิพ 2014 โดยมีนายไมตรีอินทุสุดผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานและนายสาโรจน์อังคณาพิลาศสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตในฐานะนายกสมาคมกีฬาจังหวัดภูเก็ตกล่าวต้อนรับในพิธีเปิดการแข่งขันในการนี้ทีม VIP ภูเก็ตออลสตาร์นำโดยนายไมตรีอินทุสุดผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนายไพบูลย์อุปติสิงห์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนายสาโรจน์อังคณาพิลาศสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตและนายกสมาคมกีฬาจังหวัดภูเก็ตนายประดิษฐ์แสงจันทร์ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตรวมถึงคณะสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตผู้บริหารส่วนท้องถิ่นและภาคส่วนราชการจากหน่วยงานต่างๆอีกทั้งมีศิลปินดาราโป๊ปธนวัฒน์วัฒนภูติและแพทย์ธกฤษเฮมอนอบจิตร่วมทีมด้วยซึ่งพบกับทีมแมงปอลอคลืนนำโดยศักดิ์สิทธิ์แทงทองนุ่มคงกระพันวินัยไกลบุตรเสนาห้อยและดาราอีกกว่า 20 คนซึ่งผลการแข่งขันปรากฏว่าทีม VIP ภูเก็ตออลสตาร์พ่ายแมงปอลอคลืนไปในครึ่งแรก 2-0 นอกจากนี้ยังมีทีมภูเก็ต FC พบกับสุราษฎร์ธานี FC ในคู่หลังอีกด้วย
การแข่งขันภูเก็ตซูเปอร์สตาร์ซ็อกเกอร์แชมเปี้ยนชิพครั้งนี้มีทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด 4 ทีมด้วยกันประกอบด้วยทีม VIP ภูเก็ต All Stars ทีมแมงปอล้อคลื่น ทีมภูเก็ต FC และทีมสุราษฎร์ธานี FC เข้าร่วมการแข่งขันโดยจัดการแข่งขันออกเป็น 2 แมตช์ คือทีม VIP ภูเก็ต All Star ปะทะทีมแมงปอล้อคลื่น และทีมภูเก็ต FC ปะทะสุราษฎร์ธานี FC โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อเป็นการส่งเสริมให้เยาวชนได้เล็งเห็นความสำคัญถึง การเล่นกีฬา 2. เพื่อส่งเสริมลักษณะนิสัยการออกกำลังกายและการเล่นกีฬา 3. เพื่อเสริมสร้างความรักความสามัคคีและความมีน้ำใจเป็นนักกีฬา 4. เพื่อสนองนโยบายด้านกีฬาให้ห่างไกลยาเสพติด 5. พัฒนาสู่การเป็นนักกีฬาอาชีพเทียบ เท่ากับนานาอารยประเทศ 6. เพื่อกระตุ้นผลักดันให้เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวและการกีฬาจังหวัดภูเก็ตให้เติบโตอย่างต่อเนื่อง 6. เพื่อกระตุ้นผลักดันให้การท่องเที่ยวและการกีฬาได้รับ การเป็นที่ยอมรับ 7. เพื่อสนับสนุนพัฒนากิจกรรมด้านกีฬาในจังหวัดภูเก็ตให้เป็นที่รู้จักแพร่หลาย การจัดการแข่งขันครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากหลายองค์กร เช่นสมาคมกีฬาจังหวัดภูเก็ตบริษัทช.ช่างคิดช่างทำบริษัทเบสโฟมีเดียการกีฬาแห่งประเทศไทยหอการค้าจังหวัดภูเก็ตสมาคมพ่อค้าจังหวัดภูเก็ตและสโมสรภูเก็ต FC ซึ่งคณะกรรมการจัดการแข่งขัน ได้จัดการแข่งขันให้เกิดความคุ้มค่าประหยัด และเกิดประโยชน์สูงสุด โดยรายได้ส่วนหนึ่งหลังจากการหักค่าใช้จ่ายแล้ว จะมอบทุนการศึกษาให้โรงเรียนต่างๆ ในจังหวัดภู